สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้แนวทางหวยลาวนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ห้าสูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสามกุมภาพันธ์บนออกแปด เก้าเจ็ด ล่างสองแปด สูตรที่เราให้ไว้นะครับ ที่เข้ามาก็จะมีเด่นบนนะครับเข้าเลขเก้า เด่นล่างเข้าเลขแปด เด่นบนล่างเข้าเลขเก้า สองตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับเจ็ดเก้า ในเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขเก้านะครับตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดเลขเก้ามาหลักสิบบน เด่นล่างเลขแปดนะครับเลขแปดมาหลัก หน่วยล่าง เด่นบนล่าง เลขเก้านะครับเข้าหลักสิบบน สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ตัวเลขสีเหลืองเป็นชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับเข้าชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ผ่านกันไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติของวันที่ ห้ากุมภาพันธ์กันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้าเก้าห้า สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นอีกสิบสองงวดรวมเป็นสิบสามงวด งวดล่าสุดนะครับเข้าหลักสิบบนนะครับเลขเก้าคำนวณมาเก้าหนึ่งห้า ห้ากุมภานะครับเด่นบน เลขเจ็ดเลขเก้าเลขสาม ต่อไปเป็นเด่นล่าง เด่นล่างสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วห้างวดติด งวดล่าสุดเข้าหน่วยล่างนะครับเลขแปดคำนวณมาห้าแปดสาม มาดูวิธีการคิดนะครับสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง สามกุมภานะครับที่ผ่านมา ผลออกแปด เก้า เจ็ดล่างสอง แปด เก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด หลักไหนกันบ้างตามสูตรเลยนะครับ รวมกันได้สามสิบเก้าใช้เฉพาะเลขเก้านะครับ นำเก้าไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็เป็นเลขสอง สองบวกห้าคงที่ได้เจ็ด เด่นล่างนะครับ เลขเก้าเลขสองเลขเจ็ด เด่นบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติดนะครับ งวดล่าสุดเข้าหลัก สิบบนนะครับเลขเก้าคำนวณมาห้าเก้าศูนย์ เด่นบนล่างงวดนี้ได้เลขเก้าเลขสามเลขสี่ สรุปนะครับเลขเด่น สูตรเก่าทั้งสามสูตรนะครับ เด่นบน เจ็ดเก้าสาม เด่นล่าง เก้าสองเจ็ด เด่นบนล่าง เก้าสามสี่ จะใช้เลขสามนะครับ จัดชุดวัดใจสองตัวบน ใช้เลขเก้าจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาแล้ว สามงวดติด สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดล่าสุดก็เป็นสองตัวบนนะครับที่เข้ามาจากสูตรนี้ มาดูกันนะครับงวดนี้จะได้เลขอะไรกันบ้าง หน่วยบนบวกสิบล่าง เจ็ด บวกสอง ได้เก้านะครับนำเก้าไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่ได้สิบสามใช้เฉพาะเลขสาม สามบวกสามหรือสามบวกหนึ่งนะไม่ใช่สามบวกสาม สามนะครับนำเลขสามบวกกับหนึ่งคงที่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกแล้วก็หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เด่นรวมบนล่าง เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับเป็นชุดเด่น สีขาวชุดหลอกชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจสองตัวบนนะครับก็จะมี สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า กันเบิ้ลนะครับบนจะเป็นเจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม ต่อไปเป็นสองตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจสองตัวล่าง สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แล้วก็สอง เก้า กันเบิ้ล เก้า เก้า สอง สอง เจ็ด เจ็ด ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่สูตรเดียวนะครับ สูตรนี้เข้ามาสองงวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือสิบบน บวกสิบล่างบวกสองบวกหนึ่ง บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สองงวดนะครับที่เข้ามามีเบิ้ลมีหามอยู่หนึ่งงวดนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่นสามตัวบน สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า นำทั้งห้าเลขมาบินกันเป็นสามตัวนะครับไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ สามสี่เจ็ด สามสี่แปด สามสี่เก้า สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามแปดเก้า สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่แปดเก้า แล้วก็เจ็ดแปดเก้านะครับ สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับห้ากุมภาพันธ์ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ